สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โม่ซิ่งปูนด่วน วันนี้เรามา โอ้เขาให้ผมขยับรถนะครับ เข้าไปข้างในเลยใช่ไหมครับ ลัด โอเคครับ โอ้ยได้เข้าไปข้างในแล้วครับ ข้างนอกวุ่นวายนะครับ นี่นะครับ เขาให้ไปจอดข้างในนะครับ แล้วก็จะไปยากๆหน่อยนะครับ เออ เพราะว่ามันจะมาบิดตัวนี้นะครับ ติดตัวนี้นะครับ มุมตัวนี้นะครับ มันติดหางตัวนี้อีก อันตรายนะครับ เนี่ย ห่างห่างครับห่าง จอดข้างในไม่รู้ให้ผมจอดไหนเนี่ย ทางก็ คับแคบครับ ที่จอดก็คับแคบอีกครับ จอดข้างในน่าจะจอดในนี้นะครับ ในนี้ในลาน ลานลงนะครับ มาถึงตอนตีสามนะครับ มันไม่ใช่ตีสาม ตีห้า ตีห้าครับ มาถึงตีห้า นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ตีไฟเลี้ยวเข้าไปนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ให้ลง แถวนี้เลยนะ มันก็เดี๋ยวหอยลงเร็วเลยนะ จะบอกเขาก่อนนะว่าคิวที่สิบเอ็ดนะครับ โอ้ยมันก็รีบจัง ไม่ถามคิวผมเลย เรียกให้ผมมาลงเลย จนอีกคันหนึ่งที่ว่ารถบรรทุกด้วยกันนะครับ จะมาถามว่าคุณคิวเท่าไหร่นะครับ ได้ลงก่อนนะครับ <laughs> ผมก็เลยว่าผมคิวที่สิบเอ็ดผมจะบอกน้าแกอยู่ แต่ว่าน้าแกนี่ไม่ฟังผมเลย เรียกผมเข้ามา ผมคิวที่สิบเอ็ดนะครับ คนงานเก็บก็เก็บเร็วจังนะครับ ไม่ฟังอีโนอีนี่เลยนะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่นี่คนนี้ไม่ฟังผมเลยนะครับ <laughs> มีแต่ควักเข้ามาให้อันนั้นนะครับ ให้ลงของนะครับ จอดรอนะครับพี่
จอดรอครับถึงคิวแล้วลงได้เลย
โอเคครับ จอดรอนะครับ ถึงคิวก็ลงได้เลยนะครับ อ๋อ คันนี้นะครับ คิว สี่ นะครับ หาที่แอบตรงไหนวะ หาที่แอบตรงไหนวะ ยังไม่มีที่แอบเลยนะครับ ไม่รู้จะแอบตรงไหนนะครับ ถ้าแอบตรงนี้ดีกว่าเนาะ ไม่น่าจะเกะกะเนาะ ของ น้าคนนั้นแกว่ารถของผมนี่จะเป็นลงวันจันทร์นะครับ แต่ว่าได้ลงวันนี้ก่อน คนงานจะมาลงให้ผมแล้วนะครับ อยู่นี่ลงเช้ามากครับ อย่างที่เคยมานะครับ ลงเช้ามาก หาที่จอดนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ที่จอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คงจะไม่เกะกะแล้วนะครับ คนงานกำลังจะเก็บสสเตย์ให้เลยนะครับ กำลังเก็บกำลังเก็บเลยเนี่ย หมดก่อนนะครับ <laughs> รีบจัดนะครับ รีบลงจัด <laughs> ผมก็จะเก็บเองแล้วครับบัดเนี่ย เก็บเองหรือจ้างนี่ จ้างนะครับ โอ้ คนเก่า ไปเบียดอะไรมาเนี่ย เสียหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแตกตอนไหน เปิดออกจะพังไหมเนาะ ตูดอย่างนี้เนาะ พังไหมเนาะ ดากสวด แล้วก็แบบนี้เนาะ มันจะพังไหมเนาะ ดากเริ่มสวดแล้วนะครับ ที่จอดลานสหไทยสองไร่อ่ะมัน เก็บเลยไหมเดี๋ยว เอาเก็บเลยก็ได้ครับ ว่ามันยังไม่ถึงคิวง่ายนะ ไป
ไม่ไล่ครับ
ไปลงก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
ไม่ไม่มีอะไรอะไรลงเลยครับ
บ่เอาเก็บเลยครับสนะ
รอรอ
เอาจัดไปจัดไป พี่พี่ม้วนเอามากองไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมเก็บเอง
ครับครับ
ได้ได้ นี่นะครับ เริ่มเก็บสายสเตย์แล้วนะครับ ผมคิวที่สิบเอ็ดเก็บไว้เลยนะครับ นั่นคิวสี่นะ ลงแป๊บเดียวนะครับ อ๋อสะพานก็สูงมากครับ สะพานสูงดีนะครับท่านผู้ชม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับอืม แล้วก็ฝากติดตามเพจโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ ยังไม่มีอะไรลงเพจหรอกครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะครับ ทีนี้ก็บายบายนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ see you again นะครับ tomorrow นะครับ เจอกันใหม่ ครั้งหน้านะครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย